เรื่องราวที่ว่าไปแล้วได้อะไรทำไมทีมฟุตบอลถึงชอบไปเก็บตัวต่างประเทศก่อนทำการแข่งขันในรายการใหญ่ๆครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเคยได้ยินข่าวว่าทีมเพื่อนบ้านนะฮะในอาเซียนของเราเนี่ยอย่างทีมชาติเมียนมาเนี่ยเคยบินไปเก็บตัวถึงตุรกี ทีมชาติสิงคโปร์ไปเก็บตัวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไหนจะบรรดาทีมในยุโรปที่ชอบไปตั้งแคมป์เก็บตัวที่ตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกา หรือมาประเทศจีนตัวอย่างที่กล่าวไปในข้างต้นแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยการเดินทางไปเก็บตัวต่างประเทศของทีมฟุตบอลทีมชาติเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเก็บตัวฝึกซ้อมแบบนี้มันดูเหมือนไม่น่าจะได้ประโยชน์อะไรที่จับต้องได้ในเรื่องของการเล่นในสนามเพราะหลายครั้งเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับพานักฟุตบอลไปเที่ยวหรือว่าไป outing อ่ะถ้าเป็นแบบคนทำงานออฟฟิศก็คือเหมือนไปสัมมนากันอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาเฉลยข้อสงสัยที่ว่าทำไมทีมฟุตบอลโดยเฉพาะทีมชาติเนี่ยก็ชอบไปเก็บตัวในต่างประเทศนะฮะก่อนการแข่งขันศึกใหญ่ๆมันได้อะไรขึ้นมามันไปเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรอ่ะเราจะไปไล่เรียงกันประโยชน์แรกของการไปเข้าแคมป์เก็บตัวต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการสานสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นในทีมสตาฟโค้ชหรือว่าบุคลากรในแผนกต่างๆของทีมท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นใจกับการทำความรู้จักกับผู้คนเพราะเวลาคุณไปต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไกลบ้านคุณก็ต้องอยากมีเพื่อนเอาไว้ให้มันอุ่นใจคุณก็อยากจะไปทำความรู้จักความสนิทกับเพื่อนซึ่งอาจจะรู้จักกันมาแล้วให้มันมากขึ้นหรือกับบรรดาเพื่อนใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมากให้มันสนิทสนมกันมากขึ้นเพื่อความอุ่นใจมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งของมนุษย์ถ้าจะเปรียบให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนการไปสัมมนาไป outing ทริปเที่ยวประจำปีของพนักงานบริษัทนั่นแหละเราจะสังเกตว่าโอ้โหเวลาเราเนี่ยนะไป outing กลับมาเนี่ยเราจะรักเพื่อนมากขึ้นเราจะรักองค์กรมากขึ้นการเดินทางไปเข้าแคมป์ของบรรดานักเตะเนี่ยจึงต้องเต็มไปด้วยความสนุกสนานและบรรยากาศที่มันผ่อนคลายจึงนำมาสู่การยกพลไปเก็บตัวที่ต่างประเทศที่มีบรรยากาศต่างไปจากเดิมบรรยากาศในประเทศบางทีมันคุ้นเคยอะแคมป์ทีมชาติเอามาที่นี่อีกแล้วนะครับเพราะนอกจากพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนได้ออกไปเที่ยวไปพักผ่อนนักกีฬาเหล่านี้ยังได้หันหลังให้กับสนามซ้อมเดิมๆบรรยากาศเดิมๆซึ่งอะไรที่มันเดิมๆเราไปวนอยู่เงี้ยมันดูน่าเบื่อเราซ้อมแบบเดิมแต่เปลี่ยนสถานที่เนี่ยบางทีมันก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะมันมีผลนะในแง่ของความรู้สึกอารมณ์จิตใจเนี่ยนะฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บรรดาทีมฟุตบอลนะเขามักจะไปเก็บตัวกันในต่างประเทศไม่เฉพาะทีมชาตินะทีมอาชีพในลีกก็เช่นกันอย่างใน ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเนี่ยถือว่าเป็นลีกฟุตบอลชั้นนำที่เขาจะใช้ช่วงเวลาเบรกหน้าหนาวเนี่ยนานกว่าใครเพื่อนเขาจะเบรกหนีหนาวกันอยู่ประมาณ 2-4 สัปดาห์ช่วงเนี้ยเขาก็จะตัดสินใจออกไปเก็บตัวต่างประเทศเพราะประเทศตัวเองมันหนาวอันนี้ไอ้คันจะไปปล่อยนักฟุตบอลนอนอยู่บ้านโอ้ยอุ่นฮีเตอร์ห่มผ้าห่มนั่งเฝ้าอยู่หน้าฮีเตอร์มันก็ไม่ใช่เรื่องมันก็เสียเรื่องสภาพความฟิตอีกเขาก็จะตัดสินใจออกไปเก็บตัวต่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะสภาพภูมิอากาศในแถบนั้นเนี่ยนะมันดีมันไม่มีอะไรเหมือนกับทวีปยุโรปในห่วงช่วงเวลานั้นในช่วงเดือนธันวามกราที่เต็มไปด้วยหิมะหรือสายฝนอย่างหนึ่งเนี่ยนะผมว่าที่เขามาตะวันออกกลางมันไม่ได้ไกลจากยุโรปมากนะฮะแล้วเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสนามฝึกซ้อมเนี่ยมันได้มาตรฐานด้วยลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักเตะอยู่ในทีมที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่ในบุนเดสลีกานะการเปลี่ยนบรรยากาศไปเตะฟุตบอลท่ามกลางแสงแดดในตะวันออกกลางจากปกตินะคุณใช้ชีวิตอยู่ออกมาเจอแต่หิมะเจอฝนตกนะมาเจอแสงแดดอุ่นๆนะแล้วก็ได้เดินเล่นบนหาดทรายบ้างในบางโอกาสเนี่ยโอ้โหนี่คือห่วงช่วงเวลาที่จะทำให้คุณผ่อนคลายจากผลงานที่น่าผิดหวังในเลกแรกได้และจะทำให้คุณนั้นน่ะเหมือนได้เติมไฟนะได้ชาร์จพลังที่พร้อมจะมาลุยในครึ่งฤดูกาลหลังต่อที่สำคัญเวลาคุณไปเก็บตัวเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นเวลาเป็นร่วมสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์2สัปดาห์ทำให้คุณได้ใกล้ชิดสนิทสนมเปิดใจเข้าใจกันมากขึ้นนะฮะบางคนมีปัญหากันก็ไปคลี่คลายกันได้ในการไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมร่วมกันในต่างแดนแม้แต่ทีมฟุตบอลในย่านอาเซียนของเราเนี่ยก็มีความตระหนักเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็เลยพาเลทไปเก็บตัวก่อนการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki ครับ 2020 ที่ผ่านมาเช่นทีมชาติเมียนมาเนี่ยเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศตุรกีหรือทีมชาติสิงคโปร์ไปเก็บตัวที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยการเก็บตัวในลักษณะนี้จะช่วยให้บรรดานักเตะทีมชาติซึ่งแต่เดิมเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ตามสโมสรต่างๆได้มีโอกาสมาทำความรู้จักกันอย่างจริงจังก่อนจะไปสู้ศึกสำคัญที่รออยู่เบื้องหน้าในทางกลับกันครับหากแคมป์เก็บตัวต่างประเทศถูกยกเลิกเหมือนในกรณีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงต้นปี 2020 ที่ตัดสินใจไม่เดินทางไปฝึกซ้อมที่ประเทศกาตาร์ตามกำหนดการเดิมเนื่องจากกังวลเรื่องปัญหาความปลอดภัยหลังจากที่มันเกิดกรณีสังหารพลเอกกาเซมโซเลมานีนายพลชาวอิหร่านโดยฝีมือของกองทัพสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมปีศาจแดงนะเจ้าของเป็นคนอเมริกันแล้วปรากฏว่านายพลชาวอิหร่านคนสำคัญเนี่ยโดน กองทัพอเมริกาสังหารเนี่ยใครจะแบบเอาคนของตัวเองนะคนใน อานัตของตัวเองไปเสี่ยงในพื้นที่แบบนั้นด้วยเหตุนี้โอเล่กุนนาโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานั้นก็เลยตัดสินใจเลือกให้นักเตะไปพักผ่อนตามอัธยาศัยในช่วงเบรกแทนถึงแม้ว่านักฟุตบอลเหล่านี้จะได้รับโอกาสผ่อนคลายจากการแข่งขันด้วยการไปพักผ่อนส่วนตัวในยุโรปแต่มันก็เทียบไม่ได้กับการไปเข้าแคมป์ที่เราจะได้เห็นนักเตะมารวมตัวกันหยอกล้อกันสนุกสนานด้วยกันนะครับเวลาเราเห็นภาพข่าวที่นักเตะทีมต่างๆไปเก็บตัวในต่างแดนเนี่ยโอ้มันจะเห็นว่าบรรยากาศมันดีมากนะผ่อนคลายหัวเราะต่อกระซิกกันนะฮะดังนั้นเนี่ยไอการไม่ได้ไปแบบนี้แม่มันก็น่าเสียดายแล้วทำไมเขาถึงชอบมาที่ตะวันออกกลางอย่างกาตาร์หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กันล่ะเพราะว่าทั้งกาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เนี่ยเขาเป็นประเทศร่ำรวยเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไม่ใช่มีแค่เพียงหาดทรายแสงแดดที่ดึงดูดคนยุโรปพวกเขานั้นเนี่ยโอ้โหร่ำรวยไงพอร่ำรวยประเทศเจริญเนี่ยคุณจะเอาอะไรอ่ะนะสิ่งอำนวยในความสะดวกในการฝึกซ้อมเนี่ยมันครบครันที่พักอาศัยของนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์นี่ก็โอ้โหโรงแรมระดับ6ดาวอ่ะเกิน5ดาวอีกนะฮะแม้แต่ผู้จัดการทีมชั้นนำที่มีแต่เรื่องฟุตบอลในหัวอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยยังยกนิ้วให้กับความทันสมัยของประเทศในตะวันออกกลางเลยครับย้อนกลับมาที่ชาติในอาเซียนนะครับอย่างเมียนมาหรือสิงคโปร์โอ้โหการได้ไปเก็บตัวในประเทศที่แม่เขามีความพร้อมแบบนั้นอย่างเมียนมาไปตุรกีหรือโอ้ยิ่งสิงคโปร์ไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะฮะสิงคโปร์เนี่ยเขาอาจจะเป็นชาติที่มีความเจริญนะครับเป็นประเทศที่ร่ำรวยแต่เขาเป็นประเทศที่เล็กนะเขาไม่มีศูนย์ฝึกฟุตบอลศูนย์ซ้อมฟุตบอลที่มันครบวงจรหรือดีเท่ากับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างแน่นอนนะฮะเวลาคุณได้ไป สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ คุณก็รู้สึกว่ามันมีขวัญและกำลังใจอ่ะสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมเพรียงในต่างแดนจึงเป็นเครื่องดึงดูดให้บรรดานักเตะรวมถึงโค้ชของสโมสรในยุโรปอยากเดินทางไปตั้งแคมป์เก็บตัวในต่างประเทศกันทุกฤดูกาลหรือสำหรับนักฟุตบอลทีมชาตินี่ถือว่าเป็นโบนัสสำคัญอย่างหนึ่งก่อนที่จะถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่เสมอ นอกจากเรื่องของการไปฝึกซ้อมฟุตบอล เรื่องของการไปคลายเครียดไปผ่อนคลายของบรรดาทีมฟุตบอลแล้วเนี่ยนะฮะ เหตุผลต่อมาที่ทำให้มีการยกพลไปเก็บตัวฝึกซ้อมในต่างประเทศก็คือเพื่อการตลาดและโฆษณา นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้บรรดาทีมฟุตบอลแห่กันไปเก็บตัวอย่างต่างประเทศ โดยเฉพาะในวันนี้ในโลกทุกวันนี้ที่ทีมกีฬาเปรียบเสมือนสินค้าชนิดหนึ่ง ผู้คนทั่วโลกมีโอกาสจะเลือกเชียร์ทุกสโมสรฟุตบอลบนโลกตามที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นการไปทำตลาดในต่างประเทศที่มีฐานแฟนคลับจึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการไปตั้งแคมป์ฝึกซ้อมในต่างประเทศเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้แฟนๆต่างแดนได้มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับซูเปอร์สตาร์ที่พวกเขาชื่นชอบนะฮะแล้วก็เพิ่มความนิยม เพราะในช่วงการฝึกซ้อมบางทีพวกเขาก็ไม่ได้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไร ที่มันเข้มงวดนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีความจริงจังอะไรในการฝึกซ้อมมากกว่าการรักษาสภาพความฟิตบางทีบางที่เขาก็ปล่อยให้มีแฟนบอลไปเกาะรั้วชมการฝึกซ้อมก็มีนะครับทีมฟุตบอลจึงใช้โอกาสนี้ในการฝึกซ้อมในระบบเปิดอย่างที่ผมบอกเพื่อจะเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้มาเห็นแข้งซูเปอร์สตาร์ของพวกเขาลงฝึกซ้อมได้เห็นตัวจริงตัวเป็นๆนะฮะได้มีโอกาสใกล้ชิดขอลายเซ็นถ่ายรูปเซลฟี่กับนักฟุตบอลนี่เป็นหนึ่งในวิธีการตลาดครับที่จะเปิดโอกาสให้แฟนฟุตบอลต่างแดนได้มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับนักฟุตบอลของสโมสรนั้นๆเพราะการไปทำกิจกรรมแต่ละครั้งของทีมฟุตบอลระดับโลกย่อมมาพร้อมกับสปอนเซอร์ซึ่งก็จะให้ค่าโฆษณาค่าโฆษณานี้ก็หมายถึงรายได้ของทีมฟุตบอลซึ่งบางครั้งสปอนเซอร์เหล่านี้เนี่ยก็อยากจะให้พวกทีมต่างๆเนี่ยไปเก็บตัวในต่างประเทศโดยเฉพาะบรรดาสปอนเซอร์ที่เขาเป็นสปอนเซอร์ต่างประเทศอย่างเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเขามีสายการบินเอมิเรตส์แอร์ไลน์แล้วเขาก็อยากจะโปรโมทเอมิเรตส์แอร์ไลน์ของเขาเขาก็อยากจะให้ทีมฟุตบอลต่างๆเนี่ยไปเก็บตัวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเพราะว่าการไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ของนักเตะเหล่านี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นเรื่องของความนิยมในกีฬาฟุตบอลของคนในประเทศนะครับและอีกเรื่องหนึ่งมันได้ประชาสัมพันธ์ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยเขาพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับสโมสรต่างๆที่อยากจะไปเก็บตัวนะครับไล่ตั้งแต่การยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจากยุโรปให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในคุณภาพที่ดีแต่ราคาถูกระยะเวลาในการเดินทางที่นานเพียง7ชั่วโมงคือจากยุโรปไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยมันแค่7ชั่วโมงมันใกล้ๆมัน flight ที่เดินทางไม่ไกลและแน่นอนที่สุดครับว่าประเทศทางตะวันออกกลางก็พร้อมให้เงินสนับสนุนระหว่างที่สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปมาทำกิจกรรมในประเทศพวกเขาซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของ Complete Package กล่าวก็คือว่าทุกอย่างเจ้าภาพจ่ายให้หมดเมื่อมีประเทศที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้คุณขนาดนี้ในขณะเดียวกันทีมฟุตบอลสโมสรฟุตบอลต่างๆนะฮะโดยเฉพาะในเยอรมันที่เขาก็อยากจะมาเก็บตัวต่างแดนในช่วงหนีหนาวแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนว่าอุปสงค์อุปทานมันตรงกันฮะมันก็เลยเกิดการมาฝึกซ้อมในต่างแดนโดยเฉพาะว่าเราจะเห็นว่าโอ้โหแถวกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จนทุกวันนี้ไปถึงซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะมีทีมฟุตบอลนะฮะจากยุโรปมาซุ่มฝึกซ้อมมาเก็บตัวอยู่เป็นประจำนะครับจริงอยู่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์ฝึกฟุตบอลในโลกเนี่ยนะครับสนามซ้อมในโลกมันมีเยอะแยะแต่ถ้าคุณอยากจะได้ที่ที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้คุณทุกอย่างนะมาแต่ตัวนะครับกับหัวใจทุกอย่างมีให้พร้อมนะฮะไม่ต้องจ่ายประเทศแถบตะวันออกกลางก็พร้อมที่จะ support บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปหรือของโลกนะครับที่จะไปฝึกซ้อมในประเทศของพวกเขาแต่ช่วงนี้จากการที่มันมีโควิด -19 ขึ้นมาในโลกมันก็ทำให้การเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมในต่างแดนของทีมต่างๆเนี่ยมันอาจจะสะดุดลงไปบ้างอย่างไรก็ตามเราก็จะเห็นว่าในช่วงหลังๆหลังจากที่ เรามีวัคซีนเนี่ยนะฮะเรื่องของการเดินทางข้ามแดนก็เป็นเรื่องปกติแล้วในยุโรปอย่างล่าสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ได้เจ้าของใหม่ก็มาฝึกซ้อมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณน่าจะได้เห็นเรื่อยๆในอนาคตเชื่อว่าประเทศที่บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปเนี่ยนะฮะจะเลือกมาเก็บตัวฝึกซ้อมก็จะอยู่แถวตะวันออกกลางเนี่ยนะครับนะฮะอีกที่หนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยดีนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยไปกันก็คือที่จีนนะครับส่วนใหญ่จะไปกันที่ตะวันออกกลางและนี่ก็คือ Talk to Tone โดยผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินใน EP นี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมใครยังไม่ได้กดแชร์กดไลค์นะฮะช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะฮะใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกันกด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast